สี่
แล้วก็ แล้วก็
หก
สวัสดีครับเข้าสู่เกมเศรษฐีรายประเทศไทยครับเข้าสู่รายการ Mr.BookGame TV ครับ ผมจะไอ้นี่ผมจะเล่นไอ้แจ็คพอตในโอซิโบแล้วกันนะครับ
เจ็ด
เรื่องกิจกรร
แปดแล้วก็10
เก้า
มวันที่
ยี่
10
22 เมษายนสุ่มแจ็คพอตดีครับ กุญแจ5ดอก โหดัดได้ทองมาก เอาได้ขึ้น GS ดัดได้ทองกับเพชร
เห็นดี
โอ้ได้ทองฮะ ได้ทองมา
เข้ามา
ดูว่าเพชรจะหมด
เสร็จ
เพชรมีไหม ขอสุ่มแบบเพชร
ไม่เชีย
แล้วก็ สุ่มแบบ เดี๋ยวช้านิดนึง ยังไม่ได้ดี ได้ทองเลย ได้ทองอย่างเงี้ยเพชรหมด ได้ลูกบาศก์เพชรหนึ่ง ได้ทองมาครับ เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน ที่จริงเปิดเลยก็ได้ เดี๋ยวก็ดีก็ทองโอเค เธอเก็บไว้ทอง ได้ทองแล้ว เพชรก็หายาก ขึ้นนะครับ เพชรดุนยากมาก ช่วงจัดที่2ปีลิง สัปดาห์นี้ ได้เพชร300รอไปก่อน อีเวนต์เหมือนเดิม แสดงว่าขายการ์ดนะครับ ยาศึก
แบตหมดแล้วโอ๊ต
ไม่สามารถขาย
ใช่
คืน
แบตหมด
เสร็จ
ตั๋ว
เลย
แล้ว
ดูก่อน
แต่ไม่หมดเหลือ
ช่วงกิจกรรมอีเวนต์นี้เท่านั้น
แบตหมด จ้าบอกแบตหมด
ลองขายสักหนึ่งใบกล้องกันก่อน ขึ้นชื่อครับ แสดงว่าขายได้
เสร็จแล้ว
บุ๊กสายชาร์จนี่เส้นละเท่าไหร่
ใช้ชาร์จเหรอ นอกจากเครื่องเลย หอมเครื่องนั้น ได้ทองนะครับ ทองนี้รวย เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ทอง
นี่
ติดผงไหม
แบตหมดโอ้ต้องรอก่อน
ไม่ติด ช่วงครั้งที่1สี่กล่องสุ่มแจ็คพอตวันที่ 22
รอแป๊บนึง
เมษายน
รอชาร์จแบตก่อน
ของเมษายน
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใส่กระเป๋า เดี๋ยวกระเป๋าไว้ข้างนอกนะ
2559
ครับ
งั้นแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe ของรายการ
ไปดูเกมกับพี่บุ๊กก่อนเลยไป
คุณบุ๊กเกมทีวีด้วยครับ สวัสดีครับ